โอ้โหดูข้าวเสียแดง ช่างแดงครับ อาดงามมากเดี๋ยวพี่น้องแน่นอันตันเลย อืม แกก็เขาหน้าผมครับ ปาด นี่ของเสียไทยครับ นี่ข้าวเสียไทย นี่ข้าวเสียแดง <laughs> นะ เราจะไปดูพาพี่น้องครับผมไปชมรถเกี่ยวใหม่นะครับผมของ น่าจะเป็นของป๋าเตี้ยครับโอ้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  โอ้โห อืม คือบอกใส่มาใส่นี่ไหม อืม มาเกี่ยวข้าวให้กับช่างแดงครับ โอ้ บักตัวปี ย่ายแล้วปลูกไว้ครับ ย่ายปลูกตัวปีไว้ กินได้ครับ ตัวปี เอาพี่น้อง โอ้โห มันคือประทันแก อ๋อโชเฟอร์ โชเฟอร์เสี่ยงครับ <laughs> ครับเจ้าของ ป๋าเตี้ย ป๋าเตี้ยครับป๋าเตี้ย จากงานแล้วจากงานแล้ว จากงานแล้วสองว่ะ <laughs> สองงานแล้วครับ ออกมาใหม่ๆเลยครับนี่ จากงานแล้วพ่อ ไปยังมองแล้ว
ว่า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 
ฮะ สองงานแล้ววะ อ๋อเราคือเกี่ยวมันเพื่อพันแก มันแกสำนีวะ
เดี๋ยวเอาไปเขาเมาดิ
ฮะ
เอาไปเขาเมามั้ง
โอ้ ดี ซี เจ็ดสิบ จี อุ้มจากตันอุ้มสองตันมาเนี่ย
อันนึง
ฮะ
ตัดหัว
สองตันกว่า เป็นขนาด
เป็นไหนมีลูกค้าไปนั่นน่ะ
ฮะ
พ่อมีลูกค้าไป
มีผู้โทรมีผู้ถามมาอยู่ เอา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 เฮ้ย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 
เออเออ เดี๋ยว
<laughs> เอารถไถมาดึง เอารถไถมาดึงป่ะ รถไถลงมาไถป่ะเนี่ย
แน่ละ
มันก็ลงว่ะ จานมาค่าเลยวะโอ้ยจักมายังบุ มันบ่มาบ่เป็นหยังแล้ว
ได้ช็อต ได้ช็อตเด็ดเลยวะ
<laughs> อันผมมา
โอ้
ผู้ได้ก็มาให้เนาะ
ยกอันนั้นขึ้นด้วยน่ะ
เกี่ยวว่าจะกี่ข้ามแล้วมาบอกค่าด้วย
ยกขึ้นด้วย ยกขึ้นหรอบอก
ผู้ได้ก็ว่าให้ได้เดี๋ยว
ไปรถไถมาไป
ไปมองไหน ไปมองไหน ชิบหายมองหันเขาว่า
บ่มาก็บ่เป็นหยังเนี่ย
เงินไหล
ผมใจเกี่ยวกันดีๆ
ไปไปไปกับเพื่อน มันจะมาแล้ว
เอ้ย
เป็นเป็นปั้นไม้บ่บ้างนี่
ไอ้เบิ่งน้ำเนี้ยเห็นว่าอะไรเนาะ
นี่ปั้นไม้
เม็ดโพมันปัดอยู่นี่ครับมีหมองเดียวนี่ครับ
โอ้ยเป็นน้ำเจ้าของหน้ามาบอก
ว่า
เออ
แต่มองไหนไม่พอแล้วนี่ก็ได้
ว่า
ที่เรานัดดู
โอ้ครับครับ
ใกล้แล้วแล้ววันนี้ ขึ้นไปหันบ่
ที่ว่าปั่นไม้ของมันนี่มันเกี่ยวมันบ่ดีนี่เลยครับ
งอกันลอกนามันออกกันนะ ลอก
โอ้
เขาดอแต่นี่คือยัง
ยักยังครับยักเขายังบุเขาบี
แม่นเขาเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
เขาย้ายดำ
เอาเขายายดำ <laughs> โอ้เขายายดำครับ
ผมเป็นเขาไฟ
บ่แม่นเขาพ่อใหญ่แดงครับเขายายดำ
ว้า
<laughs> แสดงว่าเสียแดงบ่มีสิทธิ์ขายครับ
ว่า
ขั้วใส่ขั้วใส่
<laughs> วัวใส่
มันได้ทะเบียนบ้านกันลูก
<laughs>
กูเป็นเจ้าบ้านเนาะ
กลัวใส่กลัว
วัววัวใส่ <laughs> แม่นอีหลีนั่นล่ะ
ลำดับที่สองผู้อาศัย
<laughs> เดี๋ยวรถไถมาดึงอีหลีติเดี๋ยวนี้
เอาต้องสั่นตัวดูเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยมันสิไปจั่งใดนี่
ใส่กับจิเมือนอยู่เลย
ถามดู เดี๋ยวลองกัน
มาติดมาง่ายเด้อรถ อันเกี่ยวเขาน่ะ
ว่ากันมันกันได้ไม่พ่อจะได้เฮ็ดแต่มองไหนมองหันละ
ฮะ
ลงวัด
เกี่ยวแบบนี้มาเอาบ่ครับเกี่ยวเกี่ยวหันไปก่อน
นาทักเขามาออกว่า มันแต่เนี่ย
บ้านนั่นมันมันมันเพราะมันดีมันก็มันจังหวะเดียวเกี่ยวมันเดียว
อืม ได้ล่องไงว่ารถเสียไทยเดี๋ยวนี้
นี่
ฮะ
แล้วทีเดียวแล้ว
ฮะ
แล้วแล้ว
คอยบอกว่าไปอย่าไปตัดซื้อนั่นยังไปตัดซื้อนั่นอยู่
ฮะ
มองขาไก่มันแม่เอากลับทางมา กลับทางขาไก่เห็นไหม
กลับทางหาไกล
เออ
กลับไปเลยนะครับมันเป็นน้ำมันหยุด
ฮะ
ตัวนี้มันมันเป็นรุ่นมันมันเป็นเลี้ยวเลี้ยวบวกขาไกลมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งแต่เขาเปลี่ยนกับปลูกใหม่มันเป็นขาไกลตรงขาไกลขาตรงเห็นไง
บ่ ขาไก่ตัวกลางแม่ตัวนั่นแม่เขาเอิ้นเขาเอิ้นขาไก่มันบ่
ตัวไหนตัวทรงบ่
อยู่กลางแม่อยู่ ตัวทรงอยู่กลางแม่
เออ
ตัวอยู่กลางล้อแม่ ตัวมังติดแกนไฮดรอลิกแม่
เออเออ
เอิ้นขาไก่มาแล้วกลับดันออกมาปึ๊บจังซี่แล้วเอาไฮดรอลิกมาใส่ทางใต้เอานั่นมาใส่
ครับ
อีกทางหนึ่งมันสิพอดีฮะ
โอ้แล้วแล้วครับ ได้แล้วแล้วล่องเรียบร้อยแล้ว แล้วหมดแล้ว
เออ
แล้วแล้ว
เรียนไม่ไกล
นี่มีหินไก่
เอ้ย ย่านยังเฒ่าแก่แมคโคร แมคโครก็มีอยู่ นี่แหล้วแต่รถไถนี่มันกับ
ให้รถใหญ่ใช่ปะ
ฮะ
หมื่นกันแล้วเนาะ
รถใหญ่ใส่
รถใหญ่เลี้ยวไว้ได้อยู่
เอารถใหญ่ขั้น
โอ้พอดีเลย
รถใหญ่ขั้นนั้นแม่รถใหญ่ขั้นนั้นบักหลงแม่
ปั๊มเนี่ย เอาเยี่ยมมาพร้อมด้วย
เตรียมตัวไว้นะเดี๋ยวไปโค้ เรียกเอาขั้นใด เอาขั้นใหญ่ขั้นน้อย เตรียมตัวไว้เนาะ
ยันไปเอามาดึงไว้ยัน
ฮะ
ว่าคันบ่เอามาดึงไว้ไทยเนี่ย
<laughs>
นี่แหละเขา
โอ้ยเอาของเสียไทยง่ายกว่า
เอา
ใช่แล้วแท้แล้วแท้ คนอย่างว่ามีไปแล้วกันมันเป็นนรกกันไว้แล้วกันไหมต้องเรียนรู้เรื่องอะไร
เอารถชีพบกยงมายกขึ้นมาได้บ่
ฮะ
เอารถชีพมายกขึ้นมาได้บ่
โอ้ยรถขี่มันสิลงมากไหนเนาะ
รถบอลเลย ไอ้นี่หูกอนี่ นี่หูกอผมมาให้
ไปไม่อีกได้บ่ก็เลย
<laughs> ถอยมาอีกมึงดูเตะ เอามันสิว่าถอยมาอยู่วะ
ไปบ่ถึงนะ
เพราะว่านี่ก็อยู่กับก้อนรถแท้ๆเลย
แล้วดึงทางไหน
ทำกันแท้ออกมาเลยเออนั่นน่ะ ลงไว้ยัง ตามออกเลยมันจะปั้นไม่อยู่แล้ว
มันสิบ่ล้มตึมบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เออนั่นน่ะ
ไถลมเติมดิพ่อ
พอได้ข้างล่างมันพอดีเลยเฮ้ยข้างล่างมันมันติดแกนเนี่ย อันนี้เขาเขาใส่เนี่ยนี่เขาเขาลอกเขาใส่หนาเนี่ยข้างล่างแกน
แมนอยู่นั่นมันนั่น นั่นเหรอเนาะ
นี่แหละ มีการยืนมือครับ วางแกนเลย แกนใส่วางป้าไว้เขาเนาะ ที่ตะกันแท้นี่ล่ะที่มันเป็นนี่
เอาใส่เลยป่ะเนี่ย
โอ้มาเชียงดอกเกือบ
โอ้
ชุดของคุณก็ชุดของคุณชุดของคุณเนี่ย
ย เพื่อนพูดมาดิ
เออ
เอาไปยืมเลยนะไว้เซ็นมือวะ ถุงมือกันได้ข้างเดียวตรงนี้เลยนี่
เออ
ข้างนึงว่าหมาลักมันวะ
เอาเสีย
เอาเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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  เอาบ้านหาไปพูดไปยัง หาไปพูดไปยัง แม่วะ
ตอนนี้ก็วิ่งแล้วเปิดไปได้แล้ว
ฮะ
วิ่งมาหอจุดกันไปเลยล่ะ
เอาลองเลย
เอาลองดูลองดู กระตุกเลยนะ
เอาหลายๆคนบ่ไปซุกใส่กัน
เขามันเขามันหนักหรือเปล่าเที่ยง
นั่งนั่งเขา
ฮะ
นั่งนั่งเขา
แม่นมันหนักลูกเขาได้นะ
พอดึงกระตุกเลยนะพ่อ กระตุกเลย กระตุกตึงเลยแห้งเลย
เออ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 
ไปเลยเลยเลยเร็ว เออเออไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่ครับ นั่นดิ โอ้โห
อะไรเจ้า
พี่ดอกพี่ดอกพ่อพ่อ
พอแล้วพอแล้ววะเนี่ย
พี่ดอกไปเลย
พ้นแล้ว โอ้ อือหือ
เอาก็นอนที่นี่วะ
ทางกูแท้ นักแจ็คตันเนี่ยท่านเนี่ย สองตันกว่าบ่สามตันบ่ ดี ซี เจ็ดสิบ จี จี พัทครับ คูโบต้า
นากูรถยังนากูรถ
มีดอกไปเลย
มันออกไปเลย
ได้ดอกข้างบนได้ยกเกี้ยวไปเลย
เกี่ยวไปเลย
เอาหุ่นไปก้อนเราค่อยเอาหนาเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาอะไรกันเนี่ยง่ายกว่า งานครับ เพราะว่าเบิ้งเบิ้งสีของเขาไหมมันมันสีแดงมันไปสีอะไรครับ เขียวนี่ อ่ามันเป็นสีของเขาเนี่ยสีเขา
มันผมร่มเลยใช่ไหมจานกันไปแล้ว
หืม
เป็นแล้วลูกจานแล้วเนี่ยมีได้ช็อตเด็ดตลอดเลย
ไปแล้วที่กันบางนั้นบางนั้น
เกี่ยวดูดีๆมากกว่าได้เร็วๆเมื่อแบบ
โอ้
ว่าธรรมดา เฮ้ย หาแต่ช็อตเด็ดอะเจ้า
ฮะ ก็สร้างว่าเนาะเหรอ
เหงือกระสร้างแล้ว
<laughs>
ไปหาพวกกระโดดลงมันนั่นเออ
แต่แล้วว่าเลี้ยวไปเลี้ยวไปไม่ตกหรอก
เมีย เดี๋ยวบางเล่าข้าวเดียว
อืม
ตับรวด หามเดี๋ยวเบิ้งได้ดิเดี๋ยวเบิ้งนี่ได้ช็อตเด็ดตัวนี้ เรียบไหล
ป้าดเกี่ยวแต่หึงขึ้นเร็วเร็ว
เจ้าหันหนึ่งครับ
ฮะ
รถเกี่ยวเร็วๆเกี่ยวข้าวเดียวหนึ่ง
ห้อยกับบางเดียนมันได้ขวบไปพูดแล้วแล้วแล้วปัน
อันนี้มือไหมมือไหมธรรมดา
ทางหัก
ต่างหัดต่างหัด
ธรรมดาล่ะ
เนี่ยจังเสียประสบการณ์เนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเออถ้าเขา
มันย่อยลงไปอยู่มันยังบืนนายอยู่เนาะ
อ่าถ้าเขาเขียวแบบนี้แสดงว่าต้องมีปัญหาแท้นี่ต้องขางกันแท้นี่
แม่น
มันสูงกว่ามันสูงกว่าทั้งขาง ว่าลมกะนี่ก็อย่างหนึ่งแน่นอน
พอสุเกี่ยวมาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
มันนั่นข้าวคนละพันธุ์บ่รึจั่งใด
อันเดียวกันครับ
อืม
อันเดียวกันหมด
แม่นข้าวเหนียวรึแม่นข้าวดอเดี๋ยวนี้มันคือแก่เร็วแท้
เป็นเขา บักบีเราให้ไหม
อ๋อ
เขาอยู่อันบ้านหินลับไหม
ติ
เขาหน้าปังไหม
อ๋อโอ้ข้าวนาปรังติ
ครับ
อ๋อ
เขาหน้าปังนี่นี่
ติ
เอาเอามันน้ำบักบีบักสร้างบี สร้างบีเราให้
เลยมาหว่านติ
ครับแล้วมาให้วานหน่อยลูกวัดวาน เนี่ยเขาแบบนี้แหละเนี่ยเขาหน้าปัง เขาที่ใส่เย็นหน้าปัง
งามเด้เนาะ เห็นไหม
อันอยู่อันที่เจ้าลงมาบาทแรกกับแมน
ติ
ครับหมู่หนึ่งเอาไปวานเป็นกาดตามบ้องเบิ้ง
ซุม ซุมข้อยลงมานั่นติแม่นแม่นติน่ะ
แมน นั่นละอันเดียวกันถุงเดียวกันสามถุง
มองได้แนวให้บ่โคลอก นี่นี่บ่ ไอ้นี่พี่น้อย
บ่ครับ
แต่ไม่โคได้จักล้มได้ห้าหกปีก็ยาก
ย่านนั่น ย่านนั่น
โคลอกนะ
เนี่ย พอลองเลยผมพร้อมวัดพร้อมอย่างนั้น อันนี้ลงญี่ปุ่นก่อนนะครับผมไม่ พวกเอานี่ร่องร่องเอาหัว หาเมาเขา หาเมาตะแคงเขาแบบนี้ เกี่ยวไม่ได้ทั้งฝุ่นออกมา เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นไปโค้ง ห่างมันอีกครับ
รถก็ใหม่คนก็ใหม่ครับธรรมดา เฉียงปากกันใส่เลย
เจ้าเขาเสียวกับมันอยู่แล้วคนเขาเกี่ยวมาเกี่ยว
ถ้ามีงานเกี่ยวยักปีละสองเที่ยครับ พอดีเนาะบ้านเฮา
ได้ ก็เกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยว
ปีละสองเที่ยนี่ กำไรเห็นเห็นเลย รถเกี่ยวนี่ นี่มัน
อย่าเดือดคนมา
ปีละเที่ยมันเลย บ่มีผู้ใดอยากออกปานใด ทีนี้เอาไปเทครับ
มันหนักน้ำเขา มันเตือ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 น
แม่ตามเนี้ย
ไม่ว่าแล้ว
ว่ามันเดี๋ยวเบิ่งกล้องมันไกล
ผมว่ามันเวลามันยาวมันหนักตื้อตื้ออย่าง
โอ้โห
มันโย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 มันมีของหลาย
ไป ไปเบิ่งการเทเขากัน
อย่าน้ำเขาไปแล้วมันสิใกล้
คุณยางออกไปทางผมจะบ่ลมไปนะลมแน่นน่ะ
โอ้
คุณ
เอาเลยเด้
เหม็นอีหลี
พูดพูด
อนี่นี่คนไทยกัน เอารถไถมา
ยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อนี่ปะ ซื้อนี่ได้ หมุนครับหมุน
เป็นข้าวไปใกล้ครับ
<laughs> เอาไปเกียร์ไก่ดิ
ฮะ
เอาไปเกียร์ไก่วะ
ไปเชียงไก
โอ้ดีแต่ว่า
คนกินของที่เมืองลูกเสีย
<laughs>
เขาเบอร์หนึ่งคนกินเขาเบอร์หนึ่งลูกเสีย อันนี้เอาไปใกล้
เออ
ไปหลายเนี่ย
ปลูกข้าวไว้เลี้ยงไก่ เอาไก่ไว้เป็นอาหาร
ไปหาหกสิบตัวได้ยังต้มตัว